สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาแนะนำอุปกรณ์เช็คไฟภายในบ้านนะครับเป็นเช็ค line neutral ว่าต่อถูกหรือเปล่าตามปลั๊กของเรานะครับวิธีการง่ายๆนะครับคือเอาตัวนี้เสียบไปที่ปลั๊กนะครับแล้วก็สังเกตดูว่าไฟสถานะมันขึ้นยังไงแล้วก็อ่านตามป้ายได้เลยที่ขึ้นเป็นไดอะแกรมไว้ตรงนี้นะครับบนนะครับหากไฟแดงติด2ไฟติดกันนั่นคือสถานะที่ต่อถูกต้องนะครับก็คือปกตินะครับหากต่อผิด ไม่มี neutral หรือว่า line กับ neutral สลับกันเขาก็จะเขียนเอาไว้ เดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการเพียงเอาตัวนี้นะครับเสียบที่ปลั๊ก ไฟแดงก็จะโชว์ขึ้นนะครับแล้วก็บอกโวลต์ของบ้านเราด้วยนี่คือสถานะปกติแต่ว่าไฟที่มาที่นี่เป็นปลายสายนะครับมีไม่ถึง220หลังจากนั้นนะครับเรามาดูอาการที่ว่าต่อลายแล้วก็